ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม why why
จำไมแอนด์เดอะแก๊งสเปเชียลซีรีส์หนึ่ง
ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
รู้สู้น้ำท่วม อืม นี่แน่ นี่แน่ตัดโชะตัดโชะโอ้
ตายตายเล่นพิเรนอะไรกันเนี่ยเด็กๆโอ้ยเดี๋ยวต้นไม้ก็ตายกันหมดหรอกเราจะลำบากเอานะ
ลำบากยังไงครับ
จำไมไม่รู้เหรอต้นไม้น่ะนอกจากจะให้ดอกออกผลไว้กินให้ร่มเงาและฟอกอากาศให้เราแล้ว ต้นไม้ยังช่วยไม่ให้น้ำท่วมอีกนะ
เกี่ยวอะไรกับน้ำท่วมล่ะครับยาย
อ้าวเห็นข่าวเมื่อเร็วๆนี้ไหมน้ำป่าไหลหลากท่วมในต่างจังหวัดนะ
เห็นครับ
เพราะพวกเขาตัดต้นไม้ทำลายป่าภูเขาก็เลยไม่มีต้นไม้คอยเอารากซับน้ำกันดินถล่มหรือเป็นกำแพงชะลอน้ำเมื่อเวลาที่ฝนตกลงมาเยอะๆไง
น้ำก็เลยท่วมเลย
ฉะนั้นต้นไม้มีคุณอย่าไปทำลายหรือรังแกเขานะต้องรักเขามากๆแล้วเขาก็จะรักและปกป้องเรา
เข้าใจแล้วครับ
ขณะนี้มีฝนตกชุกและจะตกเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป ฝนจะตกร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ทั่วประเทศ กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคกลางมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ซึ่งอาจก่อให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำล้นตลิ่งในบางพื้นที่
ดูอะไรอยู่เหรอ
อืม
จำไหม
ข่าวพยากรณ์อากาศจากช่องโซเชียลชุมชนเราครับยาย
อืม แล้วเขาว่ายังไงล่ะ
ฝนจะตกหนักครับ
ฮะ
คาดว่าอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลัน
ถ้าอย่างนั้นเพื่อความสบายใจและปลอดภัย เรามาเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมกันไหม
เราเตรียมได้เหรอครับ
หืม โอ้ได้สิ อืม
เออเราจะซื้ออะไรล่ะครับยาย
ก็ข้าวปลาอาหารแห้งที่เก็บไว้กินได้สักอาทิตย์
โห ทำไมซื้อเยอะแยะล่ะครับยาย
ก็เตรียมตัวไว้เผื่อน้ำท่วม เออนี่จำไมเอ้ยไปเอาข้าวสารที่ร้านให้ยายหน่อยนะ
หืม อืมได้ครับ
อ๋ออ๋อ
อืม
เออ ได้ยินแว่วแวว
หืม
ว่าน้ำจะท่วมเหรอยายแจ๋ว
ก็คุณอาสาเขาเอาข่าวจากกรมพยากรณ์อากาศออกข่าวเตือนให้ระวังนะสิ
อ๋อ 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 <laughs> เพ้อเจอแล้วยายแจ๋ว กรุงเทพเนี่ยนะน้ำจะท่วม
หืม
พอฝนหยุด
อืม
ถนนก็แห้ง
เออ
ไม่เห็นจะมีน้ำสักหยด
เออก็ตามใจ
อืม
แล้วแต่จะคิด
อืมโถ่เอ้ยเสียเงินไม่เป็นเรื่องไปขอหวยเจ้าพ่อดีกว่า <laughs> พวกตื่นตูม
อืม เออ เออ อื ม
ฮะ อืม
อืม
ตายยายแจ๋วจำไม
หืม
หอบอะไรพรุงพลังล่ะนั่น
ก็พวกข้าวปลาอาหารแห้งซื้อไว้เผื่อฉุกเฉิน
จะมีอะไรฉุกเฉินไปกว่าการเอฟเครื่องเพชร เครื่องสำอาง คอลลาเจนชุดใหม่คะ
อืม
อ๋อ
ก็น้ำท่วมไงครับคุณน้าเมตตาไม่กลัวเหรอครับ
อืม อืม
<laughs> จะกลัวทำไม ไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันงานเลี้ยงสโมสร คิดเยอะคิดแยะ
อ๋อ
ไปดีกว่า
อืม อืม <chuckles> อืมเก็บให้เรียบร้อย
อืม ทำไมต้องเอาเอกสารพวกนี้มาใส่ถุงพลาสติกล่ะครับ
อืม อืม พวกนี้นะเป็นเอกสารสำคัญอย่างโฉนดที่ดิน
อืม อ๋อ
ทะเบียนบ้าน
อือฮะ
ใบเกิดบัตรประชาชน
อืม
หลักฐานการเข้าเรียนของจำไมกับสงสัย
อืม
แล้วก็พวกบัญชีธนาคาร
อือฮึ
ใส่ถุงเอาไว้ป้องกันไม่ให้โดนน้ำ
อ๋อ
<chuckles> พอเสร็จแล้วก็เก็บทุกอย่างไว้ในกระเป๋านี่นะ
อืม อืม
แล้วก็ใส่ไฟฉายไว้สักหนึ่งกระบอก
อ๋อ
แล้วก็ใส่ยาสำคัญที่จำเป็น
อืม
แล้วก็นี่จ้าอืม
อืม เอ่อ
อือหือ
อะไรเหรอครับยาย
เบอร์โทรศัพท์หน่วยงานสำคัญ
หืม
ที่จะช่วยเหลือเราได้
โห เราต้องเตรียมขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่จ้า
ประกาศประกาศ
หืม
ขณะนี้ น้ำได้ท่วมในหลายพื้นที่ของหมู่บ้าน บ้านไหนที่น้ำท่วมจนอยู่ไม่ได้ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ และหน่วยจิตอาสา เราจะมาช่วยทันที
เสื้อผ้าหนูจุน เครื่องสำอางตุ๊กตาจมน้ำหมดเลย ทำไมคุณแม่ไม่บอกหนูจุนล่ะคะ หนูจุนจะได้เตรียมตัว รู้อย่างนี้ เชื่อคุณยายแจ๋วก็ดีแล้ว ไม่น่าเลยเรา ช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำไมปู่แหวงไม่บอกโชคเนี่ย ว่าน้ำมันจะท่วม
ใครจะไปรู้ว่ามันจะท่วมจริงๆโชคเองก็ติดโซเชียลทำไมไม่ดูแล้วมาบอกปู่
โอ้ยมีปู่เมื่อพร้อม แล้วเราจะต้องเกาะเสาไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่จะมีคนมาช่วย
ก็ช่วยกันตะโกนเรียกแซ่ตะโกนดังๆ
ช่วยด้วย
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 เรามาช่วยแล้ว เกาะไว้นะเกาะไว้ เด็กๆ คะ การเตรียมตัวสู้กับภัยธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเราไม่รู้ว่า ธรรมชาติจะมาหรือลงโทษเราเมื่อไหร่ เราต้องพร้อมเสมอนะคะเด็กๆ มนุษย์ตัวนิดเดียวเมื่อเทียบกับธรรมชาตินะคะเด็กๆ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มีโลกก็มีเรา all beautiful world มีโลกก็มีเรา all beautiful world ไม้งามเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ผู้คนเพื่อนบ้านต่างชาติไกล โลกเราจะน่าอยู่และสดใส พอรวมใจสร้างสังคมโลกอันสวยงาม มีโลกก็มีเรา all beautiful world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  ไม้งามเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ผู้คนเพื่อนบ้านต่างชาติไกล โลกเราจะน่าอยู่และสดใส พอรวมใจสร้างสังคมโลกอันสวยงาม มีโลกก็มีเรา all beautiful world มีโลกก็มีเรา all beautiful world มีโลกก็มีเรา all World มีโลกก็มีเรา All beautiful world.